สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐนนท์สิงห์วนาวุฒิครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐนันท์ ศิวัฒนาวุฒิครับ ชื่อเล่นชื่อฟองครับ
วันนี้ผมและน้องนะครับ มาเล่นดนตรีเปิดหมวกครับ ในชุดการแสดงเปียโนคลาสสิกและกีตาร์คลาสสิกที่ Cicada Market ครับผม รู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขนะครับ ที่ได้มาเล่นที่ Cicada Market นะครับ แล้วก็ได้รับเงินบริจาคและนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ในมูลนิธิศิริราชครับผม แล้วมาพบกับพวกผมและน้องผมนะครับ ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มครับผม ที่ Cicada Market ครับผม สวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณครับ